สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้ ทำอะไรนี่โอ้เดินท่อใหม่ อยู่ที่อู่เสียอันครับ ท่อเดิมมันไม่ค่อยแรงครับต้องเปลี่ยนใหม่ครับ สวัสดีครับช่าง
ครับผม
เจ็ดอีป่ะ
เจ็ดปีครับ
ทำอะไร
เดินท่อใหม่
เลดเลย
เดินเลย
อ๋อ ท่อเดิมมันไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
เสียงมันไม่สู้เหรอ
ไปดู โอ้ เจ้ากระบะเลด ถึงไหนแล้วเนาะ โอ้ท่อก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ จุ้ย มันจะอยู่ไหมนี่ ยังไม่ได้รัดเลยนี่ ต้องรัดอีกนะเนี่ย ข้างในยังไม่ได้ทำนะครับ งานน่าจะเยอะครับ ฝั่งนี้ไม่มีอะไร ช่างสปอร์ต ทำอะไรครับวันนี้
ครับ เคลียร์ดอกเจาะ
ฮะ เจาะอะไร
เจาะปิดไอ้แผ่น อะไรให้เขาหรอกมันแผ่นนึง แผ่นปิดท่อ
โอ้เดี๋ยวมาดูคันนี้หน่อย โอ้ จุ้ย ออนไลน์แบบนี้ ทำที่เกาะผ้าใบด้วยครับเนี่ย จุ้ยก็โดนไปด้วยปลาโอ้ โดนช่างเมย์แกล้งอีกแล้ว โอ้ ช่างเมย์กระดอตุ้ยบ่ ช่างสปุยว่าอย่างนั้น
ทำให้ลำเม็ดเรื่อง ลำเม็ดเรื่องนี่พังแล้ว จะตามเม็ดสีดำ
สวัสดีครับช่างเลิศ
ครับผม
ทำอะไรครับวันนี้คันนี้
โอ้ ทำแปลงเต้าแหนบก่อน
ย่นช่วงเท่าไหร่คันนี้
3 เมตร 30
3 เมตร 30นี่คันนี้นี่ เป็นแหนบยกชุดเลย
ชุดเลย
ของไทย
ใช่ เจ็ดเส้น
เจ้าของสั่งมา
จัดให้
มันต้องเปลี่ยนอะไรมั่งอย่างเงี้ยเปลี่ยนเต้าแหนบ
เปลี่ยน ก็มันเหมือนกันหมดมันเข้าด้วยกันหมด
ฮะ
ตัวนี้แหนบหน้าอีซู
ตัวนี้แหนบอีสุใช่ไหม
ยาวพอดีเข้ากับ
อ๋อ
ไม่ต้องแปลงอะไรเลย
ไม่ต้องแปลงอะไรจับใส่ได้เลย
ใส่เลย
อ๋อ
ศูนย์เดียวกันหมด
ข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังฮีโน่ FB4J ข้างหลังได้เหมือนกันหมด
อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่
เอาออก
อันนี้เอาออก
เอาออกหมด
อู้มันไม่ดีตรงไหนตรงนี้ไอ้ตัวนี้
มันเป็นแหนบสไลด์ไงอัดเป็นอะไรไม่ได้ไง
อ๋ออาจจะระบีไม่ได้ มันมีผลกับอะไร
ก็ไม่รู้ อยากได้ของรถบ้านเรา
อยากได้แบบอัดจาระบีได้
ไป อาจจะมีได้แบบรถห้างไง รถห้างมันเป็นตรงเตง รถห้างเป็นตรงเตง
ตรงเตง อ๋อรถห้างมันมีตรงเตง
ได้แบบรถห้าง
อยากได้แบบรถเสียป่ะรถห้างแปลว่ารถเสีย
ถ้าใครอยากได้รถเสียให้ผมทำให้
ใช่ไหม
ถ้าใครอยากได้รถเสียให้ผมทำให้เอาไหมผมทำให้
ใช่ไหม
รถเสีย
พี่ลอกไอ้นั้นด้วย
ฮะ
ลอกไอ้นั้นด้วย
ลอกอะไร
ผม
ไอ้ที่มี
เดี๋ยวพี่ลอกเอง อันนี้ยังไม่ทำนะครับ
มาตัวเล็กมานี่เลย มึงมาเจาะรูกูจะลองใส่แหนบกูแล้ว
สวยอยู่
มาเอาไม้อยู่ไหนเก็บไม้มาเก็บโซ่มาเอาไม้เจาะเอาของกูก่อน กูจะลองยกตัวเผาใส่แล้วมัดเต้าแหนบใส่เดียวเลย เอาให้เสร็จวันนี้นะเสร็จแล้วกลับบ้าน
อันนี้ก็คือ ลูกมือ เอา อะไรนะ ในรถไอ เสียฟูมเสร็จแล้วป่ะ
ยัง จอดนู่นจอดอยู่ข้างสระ
นู่นน่ะกันนู่นน่ะ เดี๋ยวไปดูรถเสียฟูมหน่อย
ไม่ใช่
ถอยเสียไปเลย
อะไรนะบ้านลูกแก้ว
อันนี้น่าจะเข้าทำสี นี่ครับรถเสียฟูม รับรถวันที่30สีน้ำเงิน แคปเลดโว้ส่งกระเช้า <coughs> ไอ้ไฟนี้มันซื้อที่ไหนนั่นนะ สวยไหมทรงนี้ โอ้พลาบเลย แสบตามากเลยชุดเลด ถังน้ำมัน สีเหลืองโอ้โห เหลืองอร่ามงามแท้มี Facebook อีก ตาฟูมเจ้ารำคาญ โอ้ คิดได้ยังไง นี่เพิ่งจะพ่นสีก็สีนี่ บางโคนยังไม่ใส่ มีที่ดันตูดให้แจ๋ว ทุกคันต้องมีนะเดี๋ยวนี้มันมีส่วนสำคัญมากครับเวลารถติดดันตรงนี้ครับมันไม่ค่อยเป็นไร ถ้าดันแถวนี้นี่ ฝาท้ายเละเลย เละตุ้มเป๊ะ เหม็นมากสีนี้ กระบอกสีดำ น่าจะเป็น 8E ครับอันนี้ หัวโหนก โอ้ ภายในยังไม่ทำเลยหรือภายในแบบนี้ครับ เจฟูม เจ้าเอาภายในเดิมหรือเปล่า เนี่ยรถผมก็เหลือตรงนี้แหละผมจะปู ทำเป็นเลสตรงเนี้ยแปะเลส แล้วก็ แถวนี้ด้วย แปะเลส แถวนี้ กันดินติดกระบะ ไม่รู้มันจะใช้ได้ดีไหม ลองทำดูครับ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ทำมั้ง ทีมงานน่าจะยังไม่ว่าง เลสนอกเลย ถ้าของนอกคือมันติดมาเลยครับถ้าเป็นของไทยต้องเจาะจับสกรู แปะไม่อยู่ คันนี้ยังไม่ทำสีอ๋อคันนี้เหลือแปลงหน้าครับ แปลงหน้าเป็น โดมิเนเตอร์ใช่ไหม คันนี้แปลงหน้าใช่ไหม ของใหม่ก็ แค่นี้ก็สวยละ ภายในก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เห็น ถ้าใครยังไม่ได้ดู อันนี้เจาะจับ ตรงนี้อุดนะครับ แบบนี้จะน่าจะพ่นดำเนาะ ตรงนี้ต้องสังเกตดีๆนะครับเดี๋ยวหลุดนะมีปัญหาเลย คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไปซ่อมน้องมะนาวหน่อย สายไฮดรอลิกแตกสาย power แตกอีกแล้ว เปลี่ยนบ่อยมากเลยไอ้ power สาย power เจ้าน้องมะนาวเนี่ย ผมซื้อรู้สึกซื้อเปลี่ยน2 ครั้งแล้ว แตกอีกแล้ว อยากมาเตะนะ คลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับช่างสปูด ไหนดูหน่อยมันเป็นไรยังไง มันคืออะไร
ต่อชื่อผม
EGR ฮะ
TUM ตั้ม
โอ้
ไหนวะ
ต้องสลักชื่อไว้ด้วยเหรอ
สั่งชื่อไว้เดี๋ยวเขาไม่รู้
โอ
ว่าใคร
้ ยับมันเป็นไทย
ไม่ไงเผื่อมันใช้งานอะไรยังไงไม่ได้เขาจะได้ด่าคนทำถูกไง
อ๋อนี่นะไหนดูหน่อยดิ
จะได้ไม่ต้องด่าคนอื่น
โอ้
เห็นไหมมันใส่ไม่ได้นะ เดี๋ยวควานเพิ่ม
<laughs> ยับเลย สลักชื่อตัวเองไว้อีก ช่างเมย์เห็นจะสลักไว้เลย ต้มยัง ต้มยัง
ครับ
ต้มยัง
ตอนนี้ยังไม่ต้มนะครับรอตอนเย็นๆก่อน
รอตอนเย็น
เมื่อวานน็อกเลยเมื่อวาน
นี่ เจอไปกี่ขวดน็อก
3 ขวด 3 ขวดโค้กน็อกเลยคนเดียว
บ๊ายบายครับคลิปนี้ เดี๋ยวไปจมพระก่อน สวัสดีครับ